สวัสดีครับ พบกับผม MANDARKMASTER ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความบันเทิงเต็มเปี่ยม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านเข้าสู่เกม Resident Evil 1 Remaster ใน Part ที่ สาม กับหนูจิวกันต่อแล้วนะครับทุกท่าน มาลุยกันต่อเลย โอเค เอาหมึกพิมพ์เนี่ยจัดการเก็บลงไป ตอนนี้เราก็จะได้หน้ากากแห่งมารทั้งสี่นะครับ มาครบแล้ว โอเคไป เราจะไปใช้กันดูนะครับ ตรงรูปสลักที่ไม่มีหน้าต่างๆ ไปจิวไปกันต่อ โอเค เข้าไปเลย ลูกบิดพังไปแล้วนะครับ ผ่านไม่ได้ โอเค กลับทางเก่าครับ เดี๋ยวเราไปชั้นสองกัน โอเค วิ่งยาวๆทางนี้ โอเค ทางนี้แหละครับผม มา เดี๋ยวเราจะกลับออกไปยังด้านนอกกันนะ โอโอ พีบีครับ โอโอ ไม่ดี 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 พลาด มันเปลืองรู้ไหม เอ๊ะ ไม่ได้ headshot ครับ ไป รีบไปก่อน ก่อนที่จะตื่นขึ้นมาเป็น Crimson Head นะฮะ โอเค ทางนี้แหละครับ เราจะไปยังสุสานเก่าที่เราเจอตรงด้านหลังประตูลับ โอเค ทางนี้แหละครับ มา คุยกันต่อ นี่แหละ ตรงทางลับใต้รูปปั้นกามเทพ ไปเลย โอเคครับ สำรวจ ลองสำรวจดูก่อนนะครับ รูปปั้นอันนี้แสดงให้เห็นว่าไม่มีดวงตานะฮะ โอเค จัดการใส่เข้าไป อื้อหือ โลงเลือดไหล อะไรเนี่ย มันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ในโลงแน่ๆครับ โอเค จัดการใส่ ไม่มีปาก ไม่มีตา อื้อหือ โลงสั่น เลือดเต็มจอครับ โลงฉบับ สามดี นะฮะ ทะลุจอ โอเค อันนี้อะไร จัดการ ไม่ใช่ ไม่มีจมูกนะฮะอันนี้ อื้อหือ โลงสั่น โลเซียสุดท้าย จัดการใช้ โอ้โห โลงนี่ตั้งเลย งานงอกสิครับอย่างนี้ นรกและอะไรอยู่ในโลงฮะ โอ้ยพี่บี้ตัวแดงเลยฮะ นอนอยู่ อ้าวสวยประตูจิ้ว งานโง่เอ้ย เอ้ย สวยมาแล้วยิงเลยครับรออะไรสองนัดไม่ล้มสาม ลุกเข้ามาเลย ไม่ต้องมาขอลายเซ็นอือ ตายไหมแค่กระลูกปืนซ้ำโอเคเคลียร์ ตรงนี้มีกระสุนลูกซองนะฮะ สำรวจในโรงก่อนมีสวิตช์โอเคเปิดลูกกรง มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ อันนี้คือตาจะประจำตระกูลของสเปนเซอร์นะฮะ โอเค เก็บกระสุนลูกซองมา จัดการ reload นะฮะตอนนี้ ขึ้นลำเรียบร้อยไป อันตรายครับเล่นเอาซอมบี้ขังไว้ในโรง ไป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 จิวเราต้องรีบไปจากที่นี่แล้วนะฮะไป โอเคไปจิว ทางนี้แหละเลี้ยวซ้าย โอเคไป ไปกันต่อยาวๆครับตรงนี้ นี่แหละครับประตูที่เรายังไม่ได้มาทางออกด้านหลังคฤหาสน์นั่นเองมาดูกันว่าจะเป็นไงต่อ โอเคเงียบกริบครับเสียง แมลง โอเคไปต่อครับแมลงกลางคืนเอ้ยเสียง มีบางอย่างมาจากพุ่มไม้ นั่นไงครับหมาแล้วน้องหมานั่นเองปิว นี่เป็นสำหรับใส่ตาตระกูลนะใส่เข้าไปเลย โอเคครับไปเปิดประตู นี่ตรงนี้มีของนะครับผมเจ๋งกระสุนลูกซองเก็บจิว อ่านั้นเรายังไม่ไปนะฮะตรงนี้ไม่มีของตรวจ จัดการ เก็บรถสเปรย์ แล้วก็แบตเตอรี่มานะฮะสำหรับเครื่องช็อตไฟฟ้า เอ๊ะไปต่อเลยครับตรงนี้ มีป้ายบอกเส้นทางอยู่ข้างหน้ามีไก่หมุนนะฮะไก่แดงหมุน จัดการสำรวจ เอ๊ะ กดเลย อ๋อ มันจะใช้ในการหมุนรูปปั้นนะฮะ เราต้องหมุนรูปปั้นออกนะฮะตรงนี้ โอเค หมุนเลย รูปปั้นหมาสามหัว โอเค ไม่ทำงาน รออีกทีนึง โอเค ยังไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือหันหน้าไปด้านหน้า ต้องให้มันเอียงออก กด โอเคครับ เรียบร้อย ไปจิว ไปต่อเลย กังหันหยุดหมุนแล้วนะฮะ ใครได้ยินตอบด้วย
Barry?
แบรี่เหรอ สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดลากโซ่ ปืน ทำอะไรมันไม่ได้ ย้ำอีกครั้ง ทำอะไรมันไม่ได้เลย อยู่ให้ห่างจากป่าเอาไว้ มันอยู่ด้านนอกคฤหาสน์ ย้ำอีกครั้ง อยู่ให้ห่างเอาไว้ งานงอกครับ สัตว์ประหลาดลากโซ่เหรอ กระสุนทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะฮะ ตัวอะไรกันแน่ นรกแล้วครับ เราก็จะกำลังจะเข้าพื้นที่ป่าดีกว่าตอนนี้ โอเค หมุน ต้องหมุนอีกด้านหนึ่งนะฮะ ถ้าไก่ยังหมุนอยู่เนี่ย แสดงว่ายังไม่ได้นะ โอเคได้แล้วครับ ไปไปต่อครับ มีกลไกแบบนี้ด้วย โอเค เอาปืนออกครับ เพื่อความคล่องตัว โอ้โห อีการีบไปเร็ว จิววิ่ง โอเค มันแย่ละ alert นะครับ ไป งานเข้าครับ นี่เส้นทางที่แบรี่บอกหรือเปล่า โอ้ย ชัดเจนครับ ครวญครางขนาดนี้ มีเสียงโซ่ นรกแล้วครับ สัตว์ประหลาดลากโซ่ ไปครับ จิว เตรียมลูกซองไว้เลย จะตัวอะไร เตรียมปะทะไว้ก่อนนะฮะ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรสำรวจไหมเนี่ย มีรูปปั้นที่ยืนอยู่ในความมืดนะฮะ ไป เไปดูซิ มันมีอะไรอยู่เนี่ย เห็นที่มีต้นไม้ทางแยก ไป ไปเรื่อยๆ น่ากลัวได้อีกฮะเนี่ย โอเค มาดูกันสิ ด้านหลังแล้ว เอ อันนี้ โอ้โห เป็นเหมือนบ้าน บ้านใครสักคนนะฮะ เหมือนบ้านพวกผู้ตรวจการอะไรอย่างนี้ ไป เอ ไปตรวจ เฮ้ย เสียง เนี่ยครับ มี เหมือนมีคนจุดไฟเอาไว้นะ สำรวจ แผนที่ของส่วนสุสานเหรอ นี่ไม่มีอะไรนะฮะไปสำรวจด้านหลัง มีหีบเก็บของยังไม่สำรวจ ตอนนี้จัดการดูซิอะไรมีแสงกระพริบ ได้คานเหวี่ยงมานะฮะนี้ ไป โอเคของยังไม่เก็บครับไปแค่นี้แหละไป รีบไปก่อน สักหน่อยก็ได้อะลูกซองไปกับเพื่อน เสียงมีคนเปิดประตูเข้ามานะฮะนรกแล้วดนตรีไม่ค่อยไม่ค่อย safe เท่าไหร่นะฮะดูแล้ว รูปถ่ายของครอบครัว มีบันทึกบางสิ่งบางอย่างเขียนเอาไว้พ่อและแม่เป็นคนเป็นคนแรกและคนที่สองของฉัน ในตัวของฉันนั้นรู้สึกว่ามีบางอย่างอะไรจะเปลี่ยนไปเขาไม่ใช่แม่โอ้พ่อ แม่อยู่ไหนแล้วหนูอยากเจอแม่ทำไมแม่อยู่ไหนหนูคิดถึงแม่ งานเข้าครับเป็นบันทึกของเด็กน้อยเฮ้ยมือ ตัวอะไรวะเนี่ย นรกแล้วครับโดนฟาด ไหวนะฮะ โอ้ยตื่นจิวเร็ว ใครบางคนรอบตีหัวนะฮะ โอ้โหนรกแล้วครับ ไอ้นั่นมัน สัตว์ร้ายในโซ่ตรวนนะฮะอันตราย ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะฮะตอนนี้ รู้อย่างเดียววิ่งจิ้วไปเฉียวหลังไป ไปครับอยู่ไม่ได้ตัวนี้แหละที่เขาบอกกระสุนทำอะไรไม่ได้นะฮะ โอ้ยเกือบไปแล้ว ครับเวลานี้เราต้องเพ่นกันแล้ว อันนี้เส้นทางโอเคนี่คือเส้นทางที่ ที่บรรจบกันนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปอีกเส้นทางหนึ่งครับผม มาไปกัน จะได้หายคาใจโอเคอันนั้นก็คือทางที่เรามาตอนกี้ ถูกต้องนะครับผมไป มีเสียงซอมบี้นะฮะอยู่ตรงนี้ ไปคิวระวังตัวมาด้วย อ้อมหลังไปนั่นแหละ จะขอลายเซ็นก็คุยกันดีๆก็ได้พี่บี้ไป โอเคนี่จัดการ ไปกลับมาไปครับ โอเคครับทุกท่านตรงนี้ผมจะตัด part ลงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ผมจะมาต่ออีกหน่อยนึงนะฮะเนื่องจากลืมของบางอย่างนะครับผม โอเคอันนี้ผมก็ไปเอาของบางอย่างที่ว่านั้นมาแล้วนะครับผมก็คือตาสัญลักษณ์แห่งลมนะฮะก็คือจะใช้ในสุสานตรงนี้ซึ่งจะได้อะไรไปชมพร้อมกันเลยนะครับผม โอเคมา มีสัญลักษณ์บางอย่างนะฮะเอ้ยอีกาหวังจัดการสัญลักษณ์แห่งลม อ่าปลดล็อกตาสัญลักษณ์มีสามอันนะฮะ ตาสัญลักษณ์แรกตาสัญลักษณ์แห่งพระจันทร์ ตาสัญลักษณ์อันที่สองตาสัญลักษณ์แห่งดาว ตาสัญลักษณ์ที่สามตาสัญลักษณ์แห่งพระอาทิตย์ โอเคสำรวจด้านหลัง มีปุ่มให้กดนะฮะกดเลย โอเคจะมีบางอย่างเนี่ยมันนูนขึ้นมานะครับ สำหรับใช้เสียบลงไปในอะไรบางอย่างได้ เป็นการสำรวจให้ครบทั้งสามอันฮะ โอเคครบแล้วนะครับผมไปจัดการสำรวจทางซ้ายมือ เอาใส่ลงไปสัญลักษณ์ สัญลักษณ์แห่งพระจันทร์ สัญลักษณ์แห่งดาว และสุดท้ายสัญลักษณ์แห่งพระอาทิตย์ โอเคครับแท่นหินเปิดออกนั่นมัน เจ๋ง ถ้าผมคิดไม่ผิดนะครับผมอันนี้ก็คือ มีการมีปืนนะฮะถูกวางไว้แมกนัมรีวอลเวอร์ปืนแมกนัมนั่นเองนะฮะของภาคนี้รีบไปเลยจิวเพนก่อน โอเคไปครับผมตรงนี้ โอเคครับไปจิว ไปต่อตรงนี้นะครับเราจะเข้าประตูบานนี้กัน อ่านี่ครับทางเดิน อ่ะเดี๋ยวที่ยุนี่คือแบรด ใครก็ตามได้ยินฉันขอสัญญาณด้วยใครก็ตาม
Jill to Brad, can you hear me?
จิวถึงแบรด นายได้ยินฉันไหมแบรด
Shit.
เวนเอ้ย
Broken.
มันพังแล้ว โอ้ยงานเข้าครับวิทยุพัง เตรียมอาวุธไปก่อนครับรู้สึกเสียงหมานะฮะตะกี้ เอนั่นหนึ่งตัวนะครับยังไม่รู้ว่าเรามา มาจิวค่อยๆไป เอตรงนี้หนึ่งตัวหันหลังอยู่นะครับหนึ่งตัวข้างบนเฮ้ยยิง อีกตัวหนึ่งโดนนะฮะเต็มเต็มตะกี้ เสียงมาละ โอเคเราจะตั้งรับตรงนี้ครับเอาลูกซองออกมา รอจังหวะยิง ยังไม่ล้ม เฮ้ยอีกตัวหนึ่งรอจังหวะ ฟังเสียงไว้ มาแล้วฮะยิงกระเด็น ยังไม่ตายรอจังหวะอีกกระเด็นอีกทีปิว เอ๊ะเล่นแบบนิ่มๆครับตรงนี้ เก็บเลยสมุนไพรเขียว เอไปครับ อืม ตรงนี้เป็นทางลิฟต์นะฮะ ลงไปได้ แต่ตอนนี้ยังสำรวจอะไรไม่ได้นะฮะ ไป ไปก่อน นี่ครับ ไป สำรวจทางซ้าย ใช้คานเหวี่ยงเลย เอ๊ะ เปิดขึ้นแล้วนะฮะ เอ๊ะ ไปแล้ว ได้ยินเสียงน้ำจากน้ำตกนะฮะ ในระยะที่ไม่ไกลมากนั่นเหรอ โอเค แสดงว่าแถวนี้มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับปริศนาน้ำตกแน่ๆฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบพร้อมกับจิวกัน ไป จิวเหมือนเดิม ไปกันต่อครับ ไป วิ่งไปเรื่อยๆ ตรงนี้ เส้นทางค่อนข้างเคลียร์นะฮะ โอ้โห เป็นป่าน่ากลัวมากเมื่อกี้ เอ๊ะ นี่ลิฟต์โบราณ อีกาอีกแล้วครับ ไม่มีทางเลือก จัดการครับตรงนี้ เล็งสูงเข้าไว้ โอเคครับ จัดการอีกทีนึง อีกที โอเคครับ ตรงนี้ใช้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปหากระสุนลูกซองเพิ่มได้ฮะโอเค แบตเตอรี่ถูกนำออกไปแล้ว ไป ไปต่อครับตรงนี้ นี่ตรงนี้มีสมุนไพรสีแดง เก็บไปเลยโอเคต้องผสมกับเขียวก่อน แล้วก็ผสมเข้ากับแดงนะ โอเคได้ mix herb ชุดใหญ่ ไป โอ้ แสดงว่าแล้วทำไมให้สีฟ้ามา งูครับ ลูกงู รีบไปเลยตอนนี้ เอาเนี่ยครับ เป็นทางเข้า เป็นเหมือนลักษณะเหมือนตัวบ้าน เราไม่รู้ว่านี่คือบ้านใครอีกนะฮะ รอบนี้ อยู่หลังคฤหาสน์ สมุนไพรสีฟ้าทั้งนั้นเลย ไป โอเคครับจัดการเก็บของให้เรียบร้อย โอเคเอาลงไป ตอนนี้เลือดค่อนข้างจะเยอะแล้วนะฮะขนาดเราไม่ได้เก็บในคฤหาสน์ที่เป็นห้องปุ๋ยนะฮะก็ยังเกลื่อนขนาดนี้เลย โอเคตอนนี้เราก็จะประหยัดประหยัดเลือดไว้ก่อนครับพยายามรวบรวมให้ได้มากที่สุดตอนนี้ยังไม่ได้ใช้แต่ในอนาคตอาจจะต้องใช้ขึ้นมาก็ได้นะครับทุกท่าน โอเคครับจัดการรีโหลดไว้ ก็เก็บของรอบๆให้หมดนะฮะ ไปกันต่อเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันว่า มันมีอะไรในบ้านพักหลังนี้นะฮะ นี่ มีกล่องนะฮะดันมา ประตูถูกล็อกเอาไว้ถูกเขียนว่าห้องศูนย์ศูนย์หนึ่ง คือตะเกียถ้าเกิดเราไม่ดันกล่องนะครับทุกท่านมันจะมีเถาวัลย์เนี่ยขึ้นมารัดคอนะฮะ ซึ่งก็ค่อนข้างจะอันตรายในทีเดียวนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเถาวัลย์นี้มีที่มาอย่างไรเราจะไปหาคำตอบกันโอ้โหบนหัวจิว แมงมุม ลบ แล้วจัดการซะกระจุยขาขาดเลยนะฮะ นี่ ตัวไฟเขียว เดี๋ยวนี้มีอีกต้นหนึ่งเก็บซะ อันนี้เป็นตะเกียงสีแดงนะ ก็คือตอนนี้มีน้ำมันอยู่เต็ม แต่ไม่แต่ยังไม่ได้ถูกจุดไฟนะฮะ เราต้องมาจุดอีกทีเพื่อดูว่ามันเป็นปริศนาอะไรนะ อันนี้มีอีกตัวหนึ่งเกาะอยู่ข้างบน ไม่ต้องสนใจครับตอนนี้ ประหยัดกระสุนไว้ก่อน รีโหลด โอเค สำรวจ หนังสือปริศนาสีแดง แล้วก็นี่คือกล่องปฐมพยาบาลนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าได้อะไร ไปสำรวจด้านบน นี่มีโต๊ะสนุก เขียนว่าเป็นรูปบิลเลียดนะฮะ มีเลขบางอย่างถูกเขียนขึ้น โอเคไปโอเค ไปกันครับผมตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาจัดการกันให้เรียบร้อย เอาของลงไปให้เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ นี่ครับ เรียงเป็นระเบียบแล้วค่อยดูง่ายหน่อยตรงนี้ โอเคครับ ได้สมุนไพรเขียวและสมุนไพรน้ำเงินนะฮะ รวมกัน นี่จัดการเก็บ การรวมนะครับ ทำเป็นมิกเคิร์ฟชุดใหญ่ไว้เลย เก็บเอาไว้ครับ ชุดสมบูรณ์ยังไงเผื่อไว้ได้ใช้แน่ๆโอเค ไปแค่นี้แหละครับผม แล้วก็จัดการเอาหมึกพิมพ์ออกมา โอเคครับทุกท่าน สำหรับใน part ที่สามนี้ผมก็จะตัดจบตรงนี้นะครับ ผมก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะสนุกและได้ความรู้กับ DM Channel นะครับผม ชอบกดไลค์ ใช่กด Subscribe ของเกมดีมีสาระต้อง DM Channel ของครับ